กรมส่งเสริมการเกษตร เสนอ เทคนิคการเพาะเห็ด การเพาะเห็ดฟางในตะกร้า
เห็ดฟางเป็นเห็ดที่ผู้บริโภคนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ตลาดจึงมีความต้องการสูง ดังนั้นจึงทำให้เห็ดฟางสามารถขายได้ราคาดีตลอดทั้งปีครับ อีกทั้งเห็ดฟางสามารถเพาะได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะแบบกองเตี้ย การเพาะในถุง หรือว่าการเพาะแบบโรงเรือนครับ และการเพาะเห็ดฟางในอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพาะง่ายได้ผลเร็วครับ โดยใช้เวลาเพียงแค่ เจ็ดถึงสิบ วันเท่านั้นเอง ก็เริ่มเก็บดอกเห็ดที่เพาะรุ่นแรกได้แล้วล่ะครับ นั่นก็คือการเพาะเห็ดฟางในตะกร้านั่นเองครับ เอาละครับ เรามาลองเพาะเห็ดฟางในตะกร้ากันดูดีกว่านะครับ
วัสดุอุปกรณ์สำหรับการเพาะเห็ดฟางในตะกร้ามีดังนี้ ตะกร้าพลาสติก ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบแปด นิ้ว สูง สิบเอ็ด นิ้ว มีช่องขนาด หนึ่ง นิ้วโดยรอบ ทั้งด้านข้างและด้านล่าง ขนาดช่องไม่ควรเล็กกว่านี้ เพราะเห็ดจะออกดอกได้น้อยและมีขนาดเล็ก ถ้าด้านล่างของตะกร้าทึบต้องเจาะรูเพิ่มเพื่อระบายน้ำส่วนเกินออก หากเป็นตะกร้าใหม่นำไปใช้ได้เลยส่วนตะกร้าที่เคยใช้เพาะเห็ดฟางมาแล้วต้องล้างให้สะอาดและตากแดดอย่างน้อยครึ่งวันเพื่อฆ่าเชื้อโรค วัสดุเพาะ สามารถนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรหลายชนิดมาใช้เพาะเห็ดฟางในตะกร้าได้ เช่น ฟางข้าว ขี้เลื่อยไม้ยางพาราดิบ ก้อนเชื้อเห็ดที่หมดอายุแล้ว หรือวัสดุอื่นที่มีอยู่ในท้องถิ่น เช่นต้นกล้วย ต้นปรือ เป็นต้นโดยมีขั้นตอนการเตรียมวัสดุเพาะแตกต่างกันดังนี้ ใช้ฟางข้าว ให้ใช้ฟางข้าวที่แห้งสนิทไม่เปียกชื้นหรือขึ้นราจากแปลงนาที่ไม่มีการใช้สารเคมี โดยทำได้สองวิธีคือ นำฟางข้าวไปแช่น้ำสะอาดนาน สิบสอง ชั่วโมงหรือ หนึ่ง คืน หรือนำฟางข้าวไปหมักจุลินทรีย์ โดยใช้จุลินทรีย์หรือ อี เอ็ม ในอัตราส่วน สิบ ซีซี หรือประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ สิบ ลิตร นำฟางข้าว สอง กิโลกรัมลงจุ่มแล้วนำขึ้นมาพักไว้ครึ่งชั่วโมง หรือทิ้งไว้หนึ่งคืน ใช้ขี้เลื่อยไม้ยางพาราดิบ ให้ผสมจุลินทรีย์หรือ อี เอ็ม อัตรา สิบ ซีซี ต่อน้ำ สิบ ลิตร คลุกเคล้ากับขี้เลื่อยไม้ยางพาราดิบ สามสิบ กิโลกรัม หมักไว้ สิบ วัน ใช้ก้อนเชื้อเห็ดที่หมดอายุ เลือกใช้ก้อนเชื้อเห็ดที่มีสภาพดี ไม่เป็นโรคหรือมีแมลงทำลายนำมาแกะเอาถุงพลาสติกออก แล้วบี้ให้แตกเป็นชิ้นๆ ใช้ต้นกล้วย ให้ตัดใบและแกนส่วนที่เป็นก้านเครือกล้วยออก แล้วหั่นเป็นชิ้นๆ ตากแดดให้แห้งสักสามแดด ก่อนใช้เพาะเห็ดให้แช่น้ำก่อน ใช้ต้นปรือ นำมาหั่นยาวประมาณหนึ่งคืบ ตากแดดให้แห้ง และแช่น้ำก่อนใช้เพาะเห็ดเหมือนกับต้นกล้วย หัวเชื้อเห็ดฟาง ควรเป็นหัวเชื้อเห็ดฟางที่เพิ่งเดินเต็มใหม่ๆ เพราะถ้าแก่เกินไปเห็ดฟางจะไม่ออกดอก ลักษณะหัวเชื้อเห็ดฟางที่ดี จับดูที่ถุงหัวเชื้อเห็ดจะต้องมีลักษณะเป็นก้อนแน่น มีเส้นใยเดินเต็มก้อนแล้ว และควรใช้ให้หมดภายในเจ็ดวัน ลักษณะเส้นใยเป็นสีขาวนวลไม่ฟูจัดหรือละเอียดเล็กเป็นฝอย หัวเชื้อเห็ดมีกลิ่นหอมของเห็ดฟาง ไม่มีกลิ่นเหม็นแอมโมเนีย ไม่มีแมลงหนอนตัวไรหรือเชื้อราชนิดอื่นเจือปน ไม่ควรให้ถุงหัวเชื้อเห็ดถูกแดด หากจะเก็บรักษาหัวเชื้อเห็ดฟางให้ใช้ได้นาน ควรเก็บไว้ในห้องที่มีอุณหภูมิ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ห้ามเก็บไว้ในตู้เย็นเป็นอันขาด เพราะจะทำให้หัวเชื้อเห็ดฟางเป็นหมันได้ ลักษณะหัวเชื้อเห็ดฟางที่ไม่ดี มีน้ำอยู่ก้นถุงแสดงว่าชื้นเกินไป มีดอกเห็ดอยู่หรือฝ่อตายในถุง หากมีสีน้ำตาลเกิดขึ้นในถุง แสดงว่าเป็นหัวเชื้อเห็ดที่แก่เกินไปใช้ไม่ได้แล้ว อาหารกระตุ้นหัวเชื้อเห็ดได้แก่ แป้งสาลี แป้งข้าวเหนียว หรือรำละเอียดเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง ใช้เป็นอาหารกระตุ้นให้หัวเชื้อเห็ดเจริญได้ดีในระยะแรก ก่อนที่หัวเชื้อเห็ดจะเจริญในวัสดุเพาะ อาหารเสริม ได้แก่ผักตบชวาสด โดยเลือกผักตบชวาที่ลอยอยู่ในน้ำไหลและโตเต็มที่ ตัดก้านใบที่เน่าเสียออก ล้างน้ำให้สะอาด นำไปหั่นทั้งต้น ใบและราก หั่นเฉียงยาวประมาณหนึ่งนิ้ว หรือใช้จอกแหนและเศษพืชชิ้นเล็กๆที่นิ่มและอุ้มน้ำได้ดี หรือมูลวัวแห้งเป็นต้น ใช้เป็นอาหารเสริม ช่วยให้เส้นใยของเห็ดฟางเจริญได้ดี และทำให้ได้ดอกเห็ดมากกว่าที่ไม่ได้ใช้ประมาณเท่าตัว โครงไม้ไผ่หรือสุ่มไก่ ใช้ไม้ไผ่หรือวัสดุอื่นๆก็ได้ โดยโครงด้านบนมีลักษณะโค้งหรือเป็นแบบจั่ว โดยใช้สำหรับครอบตะกร้าเพาะเห็ดก่อนจะใช้พลาสติกคลุม เพื่อช่วยให้หยดน้ำที่ระเหยออกมาในช่วงระหว่างการเพาะเห็ดไหลเป็นแนวโค้ง ไม่หยดลงบนวัสดุเพาะโดยตรง ซึ่งจะทำให้ดอกเห็ดฝ่อได้ พลาสติกสำหรับคลุมวัสดุเพาะ ใช้เพื่อควบคุมอุณหภูมิและความชื้นระหว่างการเพาะเห็ด น้ำที่ใช้ในการเพาะเห็ดต้องเป็นน้ำสะอาดจากแหล่งน้ำตามธรรมชาติต่างๆ หรือไม่มีสารเคมีเจือปน ถ้าเป็นน้ำประปาให้รองน้ำทิ้งไว้อย่างน้อยหนึ่งวัน เพื่อให้คลอรีนระเหยก่อนจะนำไปใช้ การเตรียมพื้นที่สำหรับเพาะเห็ดฟางในตะกร้า เลือกพื้นที่ที่อยู่กลางแจ้ง ในโรงเรือน ในที่ร่ม หรือใต้ร่มไม้ชายคาก็ได้ ควรมีการป้องกันแสงแดด แรงลม และสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย หากเป็นพื้นดินจะให้ผลผลิตสูงกว่าพื้นคอนกรีต เพราะพื้นดินสามารถรักษาสภาพความชื้น และอุณหภูมิได้สม่ำเสมอกว่า การเตรียมพื้นที่ให้ทำความสะอาดและปรับพื้นที่ให้เรียบ เหมาะที่จะตั้งตะกร้าและเข้าปฏิบัติงานได้สะดวก ถ้าพื้นดินมีมดหรือแมลง ให้พลิกดินตากแดด และใช้ปูนขาวหว่านให้ทั่วบริเวณ แล้วรดน้ำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นในดิน
หลังจากที่เตรียมวัสดุอุปกรณ์ครบแล้วนะครับทำการปรับพื้นที่สำหรับวางตะกร้าเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาถึงเวลาที่เราจะมาลงมือเพาะเห็ดฟางในตะกร้ากันแล้วครับ
ขั้นตอนการเพาะเห็ดฟางในตะกร้า เตรียมหัวเชื้อเห็ดฟาง นำหัวเชื้อเห็ดฟางออกจากถุง ใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ ฉีกหัวเชื้อแยกเป็นชิ้นๆ ขนาดประมาณเท่าหัวแม่มือ ตักแป้งสาลีประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะโรยลงไปให้ทั่ว คลุกเคล้าแป้งสาลีให้พอติดหัวเชื้อเห็ดฟาง จากนั้นแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน หัวเชื้อเห็ดฟางขนาดถุงปอนที่แบ่งแล้วนี้ สามารถนำไปใช้เพาะเห็ดฟางได้สองตะกร้านำส่วนที่หนึ่งมาแบ่งออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน เพื่อแบ่งใส่ในตะกร้าเพาะเห็ดได้สามชั้น เริ่มชั้นที่หนึ่ง ขั้นตอนแรก นำวัสดุเพาะที่เราเตรียมไว้ คือฟางข้าวที่แช่น้ำไว้แล้วนาน สิบสอง ชั่วโมงหรือหนึ่งคืน ใส่ลงในตะกร้า ให้สูงจากด้านล่างตะกร้าขึ้นมาประมาณหนึ่งฝ่ามือ หรือ สองถึงสาม นิ้ว สังเกตว่าสูงถึงช่องที่สองจากด้านล่างตะกร้า ใช้มือหรือเกรียงไม้กดให้พอแน่น และให้ชิดขอบตะกร้ามากที่สุด ขั้นตอนที่สอง ใส่อาหารเสริมที่เตรียมไว้ คือผักตบชวาสด โรยให้ชิดขอบตะกร้า กว้างออกมาประมาณหนึ่งฝ่ามือ โรยเพียงชั้นเดียว หนาประมาณหนึ่งนิ้ว เว้นพื้นที่บริเวณตรงกลางตะกร้าไว้ เพราะเชื้อเห็ดฟางเดินไม่ถึง อย่าโรยอาหารเสริมจนหนาเกินไป เพราะจะเน่าเสีย ทำให้ได้ผลผลิตน้อยหรือลดลง ขั้นตอนที่สาม นำหัวเชื้อเห็ดฟางที่แบ่งไว้แล้วส่วนที่หนึ่ง หยิบเป็นชิ้นขนาดประมาณนิ้วหัวแม่มือ วางกึ่งกดเป็นจุดๆบนผักตบชวา โดยเหน็บหัวเชื้อเห็ดฟางให้ยื่นออกมาตามบริเวณช่องตะกร้าที่จะให้เกิดดอกเห็ดทุกช่องให้ทั่ว เป็นอันเสร็จ ได้วัสดุเพาะชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ให้ปฏิบัติตามขั้นตอนเช่นเดียวกับชั้นที่หนึ่ง คือใส่ฟางข้าว ผักตบชวาสด และหัวเชื้อเห็ดฟางที่แบ่งไว้ส่วนที่สอง เมื่อทำเสร็จทั้งสองชั้น สังเกตว่าจะได้วัสดุเพาะสูงถึงช่องที่สี่จากด้านล่างตะกร้า ชั้นที่สาม เมื่อใส่ฟางข้าวจนเต็มช่องบนสุดของตะกร้าและกดจนแน่นแล้ว คราวนี้ให้ใส่ผักตบชวาลงไปจนเต็มพื้นที่ด้านบน โรยหนาประมาณหนึ่งนิ้ว ไม่ต้องเว้นพื้นที่ตรงกลาง เพราะเห็ดสามารถออกดอกด้านบนได้ นำหัวเชื้อเห็ดฟางส่วนที่สามวางกึ่งกดเป็นจุดๆบนผักตบชวา เหน็บให้รอบบริเวณช่องตะกร้าทุกช่อง และวางกระจายให้เต็มพื้นที่ด้านบน โดยมีระยะห่างเท่าๆกันจนทั่วนำฟางข้าวคลุมหน้าตะกร้าหนาประมาณหนึ่งนิ้ว สังเกตว่าวัสดุเพาะชั้นที่สามจะอยู่ต่ำกว่าปากตะกร้าประมาณหนึ่งฝ่ามือ หรือประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว รดน้ำประมาณสองลิตรจนชุ่มทั้งด้านบนและด้านข้าง ก่อนจะนำตะกร้าเพาะเห็ดไปวางในพื้นที่ที่เราเตรียมไว้ ถึงตอนนี้เราได้ตะกร้าเพาะเห็ดฟางหนึ่งตะกร้าเรียบร้อยแล้ว การวางตะกร้าเพาะเห็ด ก่อนวางตะกร้าให้รองพื้นด้านล่างด้วยก้อนอิฐหรือวัสดุอื่นๆ หรือวางในชั้นโครงเหล็ก โดยวางให้สูงจากพื้นประมาณ สี่ถึงหก นิ้ว เพื่อไม่ให้ตะกร้าสัมผัสกับพื้นดินหรือพื้นโรงเรือนโดยตรง วางเรียงตะกร้าแบบชิดกันสามใบ อีกหนึ่งใบวางซ้อนด้านบนระหว่างตะกร้า ครอบด้วยโครงไม้ไผ่หรือสุ่มไก่ ให้โครงด้านในอยู่ห่างจากตะกร้าประมาณหนึ่งคืบ นำพลาสติกสองผืนมาคลุมเกยกันจากด้านบนถึงพื้น และวางอิฐหรือวัสดุอื่นที่มีน้ำหนัก ทับชายพลาสติกไว้ไม่ให้เปิดออก จากนั้นคลุมด้วยวัสดุพรางแสง เช่นสแลน ฟางแห้ง หรือหญ้าคาเป็นต้น ขั้นตอนการดูแลเห็ดฟางในตะกร้า การเพาะเห็ดฟางในช่วงฤดูร้อนและฤดูฝนใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงเก้า วัน ก็สามารถเก็บเห็ดได้ ส่วนในช่วงฤดูหนาวใช้เวลาเพิ่มเป็น เก้าถึงสิบสอง วัน การดูแลเห็ดฟางที่เพาะในช่วงฤดูร้อนและฤดูฝน ช่วงเป็นเส้นใยวันที่ หนึ่งถึงสี่ ควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ที่ระดับ สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส และความชื้นสัมผัสที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ โดยในวันที่ หนึ่งถึงสี่ ยังไม่ต้องเปิดพลาสติกที่คลุมไว้ออก เนื่องจากเป็นช่วงแรกของการเจริญเติบโต ปริมาณเส้นใยเพิ่งเจริญ และการคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ยังมีน้อยอยู่ ช่วงกระตุ้นเส้นใยเห็ดฟาง ตอนเย็นของวันที่สี่ ให้สังเกตดูเมื่อมีเส้นใยสีขาวเจริญเต็มวัสดุเพาะแล้ว ต้องกระตุ้นเส้นใยเพื่อเปลี่ยนเป็นดอกเห็ด โดยการเปิดวัสดุพรางแสงและพลาสติกที่คลุมไว้ออกทั้งหมด เพื่อให้อากาศภายนอกเข้าไปกระทบเส้นใยนานประมาณ สามสิบ นาที หลังเวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไป หรือช่วงที่ไม่มีแสงแดดแล้ว จากนั้นให้ปิดวัสดุพรางแสงและพลาสติกที่คลุมไว้ตามเดิม รุ่งขึ้นของเช้าวันที่ห้า เส้นใยเห็ดจะสร้างดอกเห็ดเล็กๆ ขึ้นบนวัสดุเพาะลักษณะคล้ายเม็ดผงซักฟอก ช่วงเป็นดอกเห็ดวันที่ห้าเป็นต้นไป ในช่วงนี้ต้องปรับอุณหภูมิลดลงให้อยู่ในระดับ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส และความชื้นสัมผัสที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ โดยเปิดพลาสติกด้านล่างให้เป็นช่องออกทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ช่วงเช้าและช่วงเย็นนานประมาณ สิบห้า นาที เพื่อระบายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่จะเกิดขึ้น และให้ปฏิบัติเช่นนี้ทุกวันจนเลิกเก็บผลผลิต ช่วงเก็บดอกเห็ดวันที่ เจ็ดถึงเก้า เป็นต้นไป เป็นช่วงที่ดอกเห็ดเจริญเติบโต พร้อมเก็บส่งไปขายที่ตลาด หรือนำไปประกอบอาหารได้แล้ว การเก็บควรทำในตอนเช้ามืด ดอกเห็ดที่เก็บควรมีลักษณะเป็นรูปไข่ ปลอกยังไม่แตก และดอกยังไม่บานจะได้ราคาดี การเก็บ ให้ใช้คัตเตอร์หรือมีดที่คม ตัดดอกเห็ดออกจากวัสดุเพาะอย่างเบามือ หรือใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ กดดอกเห็ดแล้วหมุนเล็กน้อย ยกขึ้นเบาๆ ดอกเห็ดจะหลุดออกมาโดยง่าย ระวังอย่าให้กระเทือนดอกเห็ดที่ยังไม่โตเต็มที่ การเพาะเห็ดฟางในตะกร้าจะสามารถเก็บผลผลิตได้ประมาณ สองถึงสาม รุ่น ให้ผลผลิตเฉลี่ย แปดขีดถึงหนึ่ง กิโลกรัมต่อตะกร้า ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใช้เพาะ การดูแลรักษา วิธีการปฏิบัติ และฤดูกาลที่เพาะด้วย ส่วนการดูแลเห็ดฟางในตะกร้าช่วงฤดูหนาวนั้น การดูแลเหมือนกับในช่วงฤดูร้อนและฤดูฝน เพียงแต่เพิ่มจำนวนวันในแต่ละช่วงเป็น หนึ่งถึงสาม วัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิและความชื้นสัมผัส ข้อสังเกต การควบคุมอุณหภูมิและความชื้นสัมผัส ในช่วงฤดูร้อนเวลากลางคืน หากอุณหภูมิภายในโครงไม้ไผ่หรือสุ่มไก่ร้อนเกินไป ควรลดอุณหภูมิลง โดยเปิดวัสดุคลุมพรางแสงออก จากนั้นเปิดผ้าพลาสติกด้านบนออกเป็นช่องเล็กๆ ประมาณ สาม นิ้ว เพื่อระบายความร้อน และให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกขึ้น เปิดทิ้งไว้ตลอดคืน พออุณหภูมิได้ระดับตามที่ต้องการแล้ว ให้ปิดพลาสติกและคลุมด้วยวัสดุพรางแสงตามเดิม สำหรับการควบคุมความชื้นสัมผัส ให้สังเกตหยดน้ำที่เกาะพลาสติกด้านในภายในโครงไม้ไผ่หรือสุ่มไก่ หากมีหยดน้ำเกาะพลาสติกด้านในน้อย แสดงว่ามีความชื้นน้อย ให้รดน้ำรอบๆพลาสติกที่คลุมตะกร้าเพาะเห็ด ให้น้ำซึมผ่านดินไประเหยยังด้านในพลาสติก ระวังอย่ารดที่วัสดุเพาะโดยตรง เพราะจะทำให้ดอกเห็ดฟางฝ่อได้ การเกิดโรคและแมลงของเห็ดฟางในตะกร้าค่อนข้างจะมีน้อย ทำให้ดูแลรักษาไม่ยุ่งยาก หากเราดูแลเอาใจใส่ตั้งแต่ขั้นตอนเลือกใช้วัสดุเพาะที่สะอาด การใช้หัวเชื้อเห็ดฟางที่ดี เตรียมสถานที่เพาะเห็ดให้เหมาะสม หมั่นดูแลแปลงเพาะสม่ำเสมอ มีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นที่พอเหมาะ และหากพบว่ามีการระบาดของเชื้อรา ก็นำไปทำลายทิ้ง พอเห็ดฟางออกดอกจนหมดรุ่นแล้ว สามารถนำวัสดุที่เหลือไปเป็นปุ๋ยหมัก หรือนำไปใส่โคนต้นไม้ ใส่แปลงผัก หรือใส่แปลงนาได้อย่างดี
เห็ดฟางชอบอากาศร้อนครับ ดังนั้นจึงเจริญเติบโตได้ดีทั้งในฤดูร้อน ฤดูฝน แต่ฤดูหนาวไม่ค่อยจะดีนัก เพราะอากาศที่เย็นไม่เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตของดอกเห็ดฟาง แต่ถ้าหากควบคุมอุณหภูมิและความชื้นได้ดีแล้ว ก็สามารถที่จะเพาะเห็ดฟางได้ตลอดทั้งปีเลยแหละครับ ยิ่งหน้าหนาวแล้วด้วย ราคายิ่งดีครับ